สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนะครับอันนี้เราอยู่ที่ หลุมนะครับ ก้นหลุม ตรงก้นหลุมเนี่ยสำคัญนะเพื่อนๆนะครับ คือเราก่อนที่เราจะเท footing ใช่ไหมเราจะต้องทำความสะอาดก่อน อันนี้มันย้อนแสงนะครับ คือฝั่งทางเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือทำความสะอาดแล้ว โดยใช้แบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับ ปัดฝุ่น นะปัดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ นะครับ ปัดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราทำให้ดู แล้วก็เอา พอปัดเสร็จใช่ไหมเราจะเห็นเส้น นะครับ เห็นเส้นนะครับ นะฝั่งนี้คือยังไม่ปัดเห็นไหม อันนี้ปัดแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะสะอาดสะอ้านเนาะ แล้วก็เวลาเราทำงานมันก็ง่ายเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราเทปูน นะเท footing นะครับ มันก็ไม่เจือปน กับฝุ่นมากนะเพื่อนๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจุดศูนย์กลางของเสา นะครับ แดงๆนี้นะครับ แล้วก็นะทำ ก่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆมีวิธี ทำที่ดีกว่านี้ หรือว่ามีวิธีแบบไหนก็สามารถแนะนำเราได้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้เราอยู่ก้นหลุมนะ เดี๋ยวเราให้ดูภาพด้านบนนะ ถ้าไม่เชื่อนะครับนี่ อ่ะนี่ นี่ดู นี่เสาเอกนี่ นี่ครับโอ้วันนี้อากาศก็สดชื่นนะเพื่อนๆนะครับ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับผมสวัสดีครับ